ก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่องแล้วแต่ด้า Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แพนจะมาทำคลิป เห็นใน TikTok อะเยอะเยอะที่เขาทำเป่าเทียนใช่ไหมบางคนก็จะเป่าเทียนให้มันไปลงตรงไหนตรงล็อกไหนอะที่เขามีขนมมีเงินบางคนก็ใส่เงินหรือว่าใส่ พวกเค้กใช่ไหมวันนี้เราเอาเตรียมมาแล้ววิปครีมนี้ นี่เราจะใครเป่าเทียนไปดับตรงวิปครีมนะคะ เราก็จะใส่ถาด
สปอนเซอร์ไหมเนี่ยพี่
นึกภาพออกไหมนึกภาพออกไหมปิดไว้ปิดไว้ <laughs> ปิดไว้ก่อน นึกออกไหมคะทุกคนใครเคยเห็นใน TikTok ก็น่าจะพอรู้กันแล้วแหละว่าพี่แพนจะมาเล่นเกมอะไรวันนี้นะคะ เพราะว่าปีใหม่ไม่ได้ฉลองเลยไม่ได้ไปไหน เพราะว่าพี่แพนเมาค้างอยู่คนเดียว <laughs> พี่โอมมือหักก็เลย ดื่มไม่ได้อะพี่แพนก็เลยเมาค้างคนเดียวก็เลยไม่ได้เลี้ยงใครเลยวันนี้เราก็จะมาแจกทองน้องๆสายชิวนะคะ ทุกคนนี่ทองก็เตรียมไว้แล้วนี่
ทองหยิบ
แจกไม่อั้นทุกคนแจกไม่อั้น
โอ้ยทองอย่างใหญ่
ทอง โอเค อันนี้คือเตรียมพร้อมแล้วก็จะไปแจกทองน้องๆกันนะคะ อันนี้คือแจกทอง อันนี้ก็คือวิปครีมที่ว่าใครเป่าไปโดนตรงวิปครีมพอดี เราต้องไปดูกติกากันเลยดีกว่า เราต้องไปสถานที่จริงเลยดีกว่า ถึงน้องๆถึงจะเข้าใจบางคนก็ยังไม่เคยดูเนาะ TikTok ที่เขา เค้กปะหน้ากันแรงๆ
เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู
เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันก่อนที่จะไปชมนะคะ โอเคไปเราไป เอาให้หนังนี่เรา ไปไหมไปไหม
ขอเสียบก่อน
อ๋อขอเสียบก่อนนะเตรียมเล่นเกมจะเล่นเกมเรียบร้อยแล้ว ดูทีมงานของเราดูทีมงานของเราน้อยซูมดูทีมงานของเราหน่อยเยอะมากเลยนะ
นี่นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนนี่กี่คนหนึ่งไอพาร์ท 2 3 4 5 6ตำรวจดนสารวัตรปอยแล้วก็
ตัวเองด้วยพูดจริง
ผู้กำกับ
จ่ารอดจ่ารอดแล้วก็
จารอดแล้วก็ ใจชา
ยายชา
เอาเล่นไงเล่นไงนะชวนเล่นไปดูอะไรจากไหนมาอีกไง
อยากเล่นด้วย
ก็อันนี้อ่ะมาลองเลยอ่ะจุดไฟจุดไฟก่อนจุดไฟก่อนเดี๋ยว ทำให้ดูว่าทำยังไง
ใครที่ไฟลอยก็ไฟลอยเดี๋ยวกดให้ปิดไฟลอยกดให้เซียน
เอาละ
เอาแล้วลมมาแล้วได้เล่นไหมเนาะเรา
A few moments later.
คนว่าแล้วเขาโง่มา หมายถึงถ้าดับอยู่ตรงไหน
ใช่ดับถึงตรงไหน
โดนนี้ เพราะว่ามันก็ลิงแค่เป่าฟุบเบาๆก็ได้นะ
เอา
ต้องไว้มีแลกเลยว่ะ
ถ้าไม่ดับล่ะถ้าไม่ดับล่ะเอาใหม่ใช่ไหม
ไม่ดับก็โดน
เอาเหรอไม่เอาไม่ดับ
อ๋อแลก โอ้ย เอาค่ะ บิน
บินเหรอโอ้ยน่าบินนะ เลย
อร่อย
อร่อย ที่แตก
เฮ้ยเดี๋ยวพอกินเลยลองกิน
กินด้วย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 
จะเข้าหัวเองก็ได้ โอ๊ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไอ้รอดมาไอ้รอด เอาปิดไว้ก่อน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  เอ็งเอาพัดถือพัดถือ
ขี้นกมาแล้วครับ
อูเป็นตะเลียนหวานจะอ้วก
โอ้มันต้องเคี้ยวเลยเหรอพี่
เอาเลยเด้อ เอ้ยสีดาวแล้วสีดาวแล้วเอาหนึ่งสอง
จับถึงนี่ก็โดนนะ ได้นี่แล้ว
โอมตาโอมโอมตาโอม
เค้กมันน้อยไป
เลือดเป่า เลือดเป่า
เฮ้ยเหี้ยได้เงิน เฮ้ย
เฮ้ยคุณวาโด
เฮ้ย
เอาด้วยนะเอาหรือจะดูกล้อง
ถึงเนี่ย ฮะรอบได้ถ้าโต๊ะไม้นี่ไม่ได้
เอากดให้เอา ถ่ายยัง โอเคโอเค
ยายชามาแล้วยายชา
กลัวแล้วกลัวกลางบ้านตากูกระตุกข้างขวา
โดนยายชาโดนแล้วยายชา
ถ้าผมเป่าเมื่อกี้ผมจะโดนเค้ก
อีกนิดเดียวจะถึงเงินกับมาถึงเงินเลยกู
โอ้ยายชาด้วย
เดี๋ยวคำนวณลมก่อน
ได้
คำนวณลมก่อน
คำนวณลมแล้วคำนวณลมคำนวณลม
โอ้เนี่ยเรียนสูงเป็นงี้แหละ
คนอ้วนได้สุดอ่ะ
ผมไม่เต็ม
เอายัง
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
ผมว่าน่าจะคำนวณผิดพลาดเดี๋ยวคำนวณลมก่อน
คำนวณลมมันจะ
โอ้ย
องศาลมมันผิดพี่ นี่ดูจ่าโดนดูจ่าโดนนะดูจ่าโดนมา
เป็นไงทุกคนโดนไปสองแล้วนะตอนนี้
ครับก็ผมคำนวณพลาดเองแหละ
คำนวณพลาด
คำนวณพลาดเอง
เดี๋ยว ล้างหน้าได้ปะเนี่ยเข้าตา
ไม่ได้
ไม่อาจจะวัดผลของเรา
เอาอยากได้อะไรอยากได้อะไรบอกก่อน
แล้วมันนี่มันจะดับแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันไม่จะไปโทษเขาไอ้นะขนาดคำนวณลมยังโดนเลย
เอาเร็วเร็วเร็วต้องอันนี้นี่ตอนนี้ต้องรีบแล้วนี่ต้องรีบแล้ว
ผ่านไปกี่คนแล้ว
โอเคค่ะทุกคนผ่านไปหนึ่งสองสาม
ติด3คนรวน
เขากับโอมเอาใหม่แล้วเขากับโอมเอาใหม่อ่ะ
ได้ นี่แหละมันคนดวงดีแล้วไป
พี่แพงกับพี่โอมเอาใหม่แล้วทุกคนเพราะเมื่อกี้มันง่ายมากก็ผ่านไปสามคนก็โดนทั้งสามคนนะคะ
ไอโดนตำรวจโดน ไอคนมียศดิโดนหมดเลยว่ะ
โอเคโอเคต่อไปอ่ะน้องมาเล่นด้วยอ่ะน้อง FC มาเล่นด้วยอ่ะ
เอาลิง กะระยะ
ให้การระยะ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 
เฮ้ยกันระยะอีกแล้ว มึงโดนเหมือนเดิมมึงโดนอย่างเงี้ย
การระยะก่อน
เชื่อพี่โดน
ไหนขอดูหันหน้าดูกล้องหน่อยหันหน้าดูกล้องหน่อยโอ้
กูบอกแล้ว
ทำไมมันโดนกันหมดเลยมันทำไมมันเป็นที่อะไรวะ
น่าจะเพ่งเลย หนึ่งสอง ไม่รับ
ไม่พี่ลง
ล ล
ล้ม ลมพัด
ลม
ลมพัดใช่ไหมทุกคน
พัด ไอ้
ลมพัด
คนผ่านคนที่
ไม่ใช่มันจะโดนกันทุกคนเลย
คนมีสติโดนหมดเลย
กูกลัวตัวเองโดนเด้แม่งเอ้ย โอ้ไงเนาะอ้าวเมื่อกี้มันดับอันนี้มันไม่ดับอันนี้นะทุกคนพี่แพนดูอยู่ทุกคนเป็นกรรมการช่วยกันนะเมื่อกี้มันยังไม่ดับพอสักพักหนึ่งมันรอให้ลมดับมันค่อยดับนะแสดงว่าขี้โกงก็ถึงอันนี้
ลมมาจุด ค่อยดับ เดี๋ยวก่อนจะพี่มีแขกรับเชิญคนหนึ่งหน่อยเว้ยไม่ได้แบบเข้าวงการมานานแล้วไปเชิญมาเลย
สาวสวยสาวสวยของกลุ่มสายชิวนะทุกคนมาเลยมาเลยมาดูแล้วมาเลยมาเลยมาเลย
ไปเยอะเลย เออ
เอ้ยมาดีมาดีมาดียัง
ยัง ไหนทำอะไรกันเนี่ย
อ่ะ
ว่าโดนแท้
ไหนคนจุดไหนคนจุด
เช็คกันไหน
ไม่ให้ทำอะไรเนี่ย
ไม่ถึงเป่าได้เป่าได้อะไรโดนอันนั้นน่ะ
ใคร ใช่เป่าถึงอันไหนโดนอันนั้น
เป่าไปเลยรู้เองแหละ
เนี่ยหนูโดนมาแล้วเนี่ย
โดนก็รู้เองแหละ
นี่นะเป่าหนูโดนมาแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่ผมว่ามันน้อยไป
มันจะหมด
มันจะหมดก่อนเดี๋ยวคนข้างหลังไม่โดนไง
รีบกดให้หมดเลย
เป่าให้ถึงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะ
ใช่
เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวรอดแล้วเดี๋ยว
เรื่องที่เราได้กันเลย
ได้ยังกล้องพร้อมยังไงกล้องพร้อมพร้อมเลยโอเคเอาเดี๋ยว
เอาเด้อพี่มันจะดับแล้ว
วิปครีมวิปครีม
หนึ่งสอง
มาไหม
เดี๋ยวก่อน
ตาย
เอาดนตรีแบบเศร้าให้หน่อยนะทุกคน
แต่
ไปอยู่กับไอ้พวกหน้าเค้ก ไปถ่ายรูปรวมกัน ไปถ่ายรูปรวมกัน
ต่อไปจะเป็นตากล้องสายชิวนะคะ คือ
น่าชวนเบียร์เข้า
จะด่าคนถ่ายกับคนตัดคนนี้เลยนะทุกคนคนนี้
อะไรนะ
ออก
เลยนะ คนนี้เลยเย้
พี่นั่นกาแฟหรือเปล่าอันนี้
น็อตจุดนี้ไปจุดนี้
ใครเดินผ่านขนาดนี้จับมาหมดเลยใช่ไหม
เอามันมีเกมนะมีเกมต่อไปเลย
เอาพาเช็ดแล้ว
อะไรแม่เนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่าดีก่อน
เคยผมเบียร์หน่อยพี่
อ้าวโอเคอ่ะ
โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละพี่นั่นแหละ อย่างนั้นแหละพี่อย่างนั้นแหละ
อ่ะ
สาม
โอเคหนึ่งสอง
เอานะ สองสาม
สุดว่ะทำไมดวงมันดีจังวะ
เอ้ยเอ้ยโอ
โอเคดูในกล้องว่าเราได้แล้ว
้แอดมินนัดไม่โดนนะต่อไปแอดมินออยแอดมินออยสายชิว
ดวงมันดี
โอ้เอ็มออย
ว่าโดนพี่นายเอา
โดนพี่ว่ายังไงก็โดน
มาเลยมาเลยออยมาเลย
ทำไมคนโง่มันได้วะ
ได้เหรอ
ยังไงก็โดน
โอเคแอดมินออยสุดหล่อของสายชิวนะคะอ้าวหนึ่งสองสาม สาม
เฮ้ยขยับไปเนี่ย
แอดมินออยสุดหล่อของเราต้องไปอาบน้ำใหม่แล้วนะทุกคน
มาขอเดี๋ยวเรา
เป็นไงหวานไหมหวานไหม
มือใครวะพี่ทำไมมันเค็มๆ
มือพี่คนเดียวเลยนี่ตั้งแต่เล่นมา
ตำรวจเดินผ่าน
ไม่เค็มหรอกหวานกลมกล่อม
เอาไหนฟาดได้เลยเหรอ
อ่ะ
เอาเลยดูคนจริงนะครับผมเขาเล็งอย่างนี้ เล็งอย่างนี้
พี่องค์สายชิวมีอะไรจะบอกลาลูกๆครอบครัวก่อนไหม
เมีย โอ้ย ให้บุญรอดแบบดูแลเมียแทนเด้อ จัดเลย
อ่ะโอเคอ้าว
อันนี้พี่อันนี้
1 2 3อันนี้อะไรวะ
เฮ้ยดูน่ะ
อันนี้
ปาดขึ้นพี่เพนปาดขึ้นจมูกพี่เพน
ล้างหน้าให้แกด้วย
เอ้ ยล้างแผลด้วยล้างแผลด้วยเลย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่แพนสนุกมากๆไม่รู้
สนุก ละ
ทุกคนจะสนุกกับพี่แพนไหมแต่พี่แพนสนุกโคตรๆเอาโอเคมาดู โอ้ย เกือบแล้วมาดูคนที่โดนกันเพื่อนหน้าทุกคนนะคะบอมแบม
กล้องไหนนี่
บอมแบมสายชิวนะคะบอมแบม อันนี้ FC สายชิวไหมแอดมินต้นแอดมินไลเออร์เดี๋ยวขึ้นชื่อให้หมดเลยนะคะ
อย่าไปหาดู
สุดครับผมสุด
ฝากติดตามผมด้วยนะครับคุณรอดเด็กดีครับผม
มินรอดได้ตังค์นะแอดมินรอดได้ตังค์
ผมคำนวณลมผิดเฉยๆหรอครับผม
ไม่น่าเดินตามแกเลย
ข้ออ้างนะคะทุกคนข้ออ้างพี่เก่งสุดแล้วรอดมาเรา
ไอ้รถเจิมรถเจิม
พี่สอนมาดีใช่ไหมพี่สอนมาดีใช่ไหมโอ้สุดยอดอ่ะปิดคลิปอ่ะปิดคลิปคลิปนี้พี่สะใจที่สุดในโลกละ
ใช่พี่
ปิดให้หน่อย
ปิดให้หน่อยอ่ะปิดคลิปปิดคลิป
ปิดให้หน่อย ไม่
ปิดคลิปอ่ะปิดคลิปเลย
ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ทำงานเต็มด้านด้วยนะครับผม channel นะครับผม
โอเค ไม่เสียดายเหลือสุดท้าย
ยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อ
อ่ะปิดต่อปิดต่ออ่ะ
แล้วก็ฝาก Facebook บุญรอดเด็กดีเลยนะครับผม
ฝากแต่ของตัวเองมันไม่ยอมปิดให้เราสักทีนะ
แล้วก็
อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
เอามาเอาสยางมา
โอเคแบตหมดพอดีพี่
อ่ะ หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว